เฮฮาบรรดาเรา
เพื่อนเก่าเล่าเรื่อง
ผมจำได้เลยมศหนึ่งสอบครั้งแรก midterm ใช่ไหม
อืม
นะกลางภาค แม่ครับ นาฬิกา
ขอหอนาฬิกา
จะเอาอยากได้นาฬิกา
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
อยากได้นาฬิกา
อืมจำยี่ห้อได้ไหม
ไซโก้
โอ้ยเช้าโคเย็นแก้
เอาไซโก้ แม่แม่ฮะบี้อยากใส่นาฬิกามัน มันไม่รู้เวลาไง
อืม
สอบได้แน่นะ แม่ถามสอบได้แน่นะลูก
เออ ที่หนึ่งโถแม่นะ
ได้ได้แน่นอนครับได้แน่นอน
เออ เออ
แม่ผมก็พาผมไปซื้อเลยก่อนสอบนะก่อนสอบไป
เพราะรู้รู้ว่าลูกสอบได้แน่นอน
ไอ้เหี้ย
คะแนนดีแน่นอน
แม่เจ็ดสิบกว่า ผมก็เฮ้ย ไม่กล้าบอกอ่ะไม่กล้าบอกบอกบอกแม่บอกว่าแม่ ที่บอกมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่หนึ่งเลยนะ
อืม
ที่ประมาณ ยี่สิบอ่ะ กลางกลางกลางห้องเลยกลางกลางห้องเลยแบบ อุ้ยไอ้คนที่มันได้ที่หนึ่งมันยังไงวะเนี่ย
ใครวะตอนนั้นใครวะ
ใช่ป่ะ ใครไม่รู้ช่างมัน <laughs> กูไม่อยากรู้จัก อ่ะใช่ป่ะแต่ว่าแต่ว่าเรียนเก่งคือเขาเรียนเขาเรียนเก่งอ่ะ
เออ
แต่ว่า ผมจำไม่ได้
แม่ครับ
ว่าเขาเป็นใคร แต่อย่าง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 ที่บอกผมจะบอกว่าไอ้คนที่เรียนเก่งๆเนี่ยมันก็คือคนเรียนเก่ง
อืม
แต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมันเป็นอีกแบบนะ
เออ
ไม่เหมือนกันเนี่ยผมเข้าไปผมก็ไปอยู่มศหนึ่งทับสี่
อืม
ตอนนั้นมีงาน มันมีงาน
มันมันสุด
นิ
นี่งั้นที่ทัศที่ทัศสวนอะไรอย่างประมาณ
นิทัศน์สวนสองหนึ่งไม่
เออประมาณเนี้ย
นิทัศน์สวนเนี่ยนิทัศน์สวนแต่แต่ไม่ใช่สองหนึ่งเพราะสองหนึ่งมันรุ่นรุ่นรุ่นมาทางเราละ
ใช่ใช่
แต่นี่เป็นรุ่นรุ่นแรกๆเลย เราผมก็เข้าไปปีแรกผมจำได้เลย Student Weekly
หนังสือพิมพ์ที่ทุกโรงเรียนต้องมี
สัมภาษณ์
เฮ้ย
กฤษกิจเจริญ เด็กสูงกุหลาบเฮ้ยโอ้ยเด็กสูงกุหลาบเว้ยได้ได้สัมภาษณ์ลง Student Weekly ภาษาอังกฤษ โอ้ยมันรู้บ้างใครเป็นใคร
โอ้โห แล้วลงหน้าปกเลยไหม
เต็มหน้า เต็มหน้า
เล่มเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยทำให้ทุกโรงเรียนต้องรู้จัก
หรือมันขายไม่ออกไม่รู้นะผมก็แปลกใจมากเลย
มันไม่มันมันมีทุกโรงเรียนนะ
ไม่ครับ คือผมไม่รู้ว่ามัน แต่มีความรู้สึกโอ้ยเราลงหน้าปกเลยอะนะ ตอนสัมภาษณ์ผมเข้าใจว่าพระสัมภาษณ์ภาษาไทยนะ
อืม
แต่เขาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษยังไงผมไม่รู้นะแต่แบบเนี้ยก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมในโรงเรียน
อ่า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นิทัศน์นิทัศน์ นิทัศน์สวนเกี่ยวกับเรื่องสังคมสังคมศาสตร์อะไรเงี้ย
แล้วพี่บี้ทำไมเขาถึงเลือกสัมภาษณ์พี่บี้อ่ะ
ไม่รู้ เขาผ่านมาเห็นผมนั่งอยู่มั้งเขาเลยสัมภาษณ์
อ๋อ
ก็ได้ มีผู้หญิงด้วยนะ มศหนึ่งคุณมศหนึ่งเนี่ย
เออ
ผมถามจริงมศหนึ่งไม่อยากมีแฟนเนี่ย
อยากมี
นี่ก็ผมบอกทุกคนก็อยากมีกำลังผลิบานเนี่ยใช่ไหมตัวเรากำลัง
อ่ากำลัง กำลังห้าวกำลังห้าว
เริ่มเริ่มเริ่มจะเป็น
เป็นหนุ่ม
ผู้ใหญ่อ่าก็อยากมีแฟน เล่นกีตาร์ เราเล่นกีตาร์
แต่พี่วี่เล่นเล่นเปียโนมาอยู่แล้ว
คือคือ
ใช่ไหม
เปียโนเราก็เล่นได้แต่กีตาร์เล่นไม่เป็น
อ่า แต่สมัยนั้นมันจะแบกเปียโนไปจีบสาวก็ใช่ที่
มัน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 ต้องเล่นกีตาร์
<laughs> อ่า
ผมจำได้เลย เล่นกีตาร์ Why Do
ได้เลยโอ้
ก็ทุกคนก็เล่นได้อยู่แล้ว Why Do เรื่อยๆมาเรียงเรียงอะไรพวกเนี้ยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องเพลงนี่ วัยอลวน
ฮะ
สุขาอยู่หนใด
น้ำยิงงามสดใสอืม
ต้องเล่นให้ได้เนี่ย
เพื่อจีบสาว
จี้จีบสาวเท่านั้น ไม่ไม่ทำอย่างอื่นจีบสาวเนี่ยรอก็ลองก็ก็เล่นก็พอเล่นได้ก็พอเล่นได้ นะพอพอจบมศหนึ่ง ก็อยู่เจ็ดสิบกว่าเนี่ย
ยังกิจกรรมก็ยังยังไม่ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ตอนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเริ่มเริ่มจะมี กิจกรรมเอ่อมันมีจะมี activity ที่เป็นมศหนึ่งมาต่อมมศสองเนี่ยมันจะมีละคร พระเจ้ากรุงธน
อ่าละครใหญ่เลยละครใหญ่เลยอ่า
เนี่ย เขาก็นั้น
ทุกคนต้องต้องเล่นอ่า
ทุกคนต้องเล่น
พี่บี้เล่นเป็น
ผมเนี่ยอยากจะเล่น แต่ว่า เขาไม่ให้เขาไม่ให้เขาไม่ให้อาจารย์เขาไม่ให้เขาเขาไม่เรียกผมไปเล่นน่ะ ถูกป่ะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นโตๆมศสี่มศห้าแล้ว
อ่า
ไอ้เราเด็กๆใช่ไหม ฟันดาบ ผมเราก็ฟันดาบได้แล้วไงอาจารย์แกก็พาไปไป มีรุ่นพี่ที่เป็นมมมศสามมศสี่ พวกเป็นถือว่าเป็นผู้ใหญ่สำหรับเรานะเนี่ยเขาฟันเก่งแล้วไอ้เราเป็นเป็นลูกสมุน ก็ ผมก็ฟันกับสมยศนี่แหละ ชงเชงชงเชงไปมาไปมานะครับ ก็ น่าจะอยู่ชักมศสอง นะฮะในละครเรื่องนี้
อืม
คุณแม่เขาไปดู
อ๋อ
ครอบครัวก็ไปดู โอ้ย เดินมายืนถ่ายรูปหน้า โรงเฮ้ยหลายรอบนะไม่ใช่รอบเดียว
ใช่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 
ใช่ไหมสูงหลาไม่ไม่ใช่เล่นๆมีเด็กโรงเรียนอื่นเต็มเลยผมจำได้เลย
ใช่
เนี่ยก็มศสองก็ทำกิจกรรมนะครับ เอ่อมสองผมจำได้เลยอยู่ตรงประตูทางเข้า อยู่ขวามือ ซึ่งเดี๋ยวนี้เข้าใจว่าเป็นส้วมไปแล้ว
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นห้องน้
นะ นะมศสอง ทับสองอีกฝั่งหนึ่งเป็นมศสองทับสามผมว่าตอนนี้เป็นส้วมไปแล้ว
ำอืม
นะที่เป็นโรงเรียนเก่าเรานะฮะ จากมจากมศสองก็ก็โอเค กิจกรรมก็ก็เยอะขึ้น นะฮะ
ผลการเรียน
ก็ค่อยๆลด ลดลง ตามลำดับตามลำดับกิจกรรมเยอะกิจกรรมเยอะ
แม่ไปโทรนาฬิกาคืนเหรอ เอาคืนมาลูก
ผมเพิ่งบอกว่าที่บอกนาฬิกาเนี่ยนะ
อืม
โทษทีหลังจาก กลางภาค สักประมาณหนึ่งเดือน
อืม
นาฬิกาหายไปไหนไม่รู้
เอ้า
เอาหาย
เฮ้ย
เอาหายคือ
มันไม่ถูกถูกนะ ไซโก้อะ
เราก็คือเราเราไม่รู้ว่า มันหายอ่ะหาย เอาหายหายหายจริงๆคือเราเด็กเราก็ไม่มีความรับผิดชอบมันก็
แล้วแม่ไม่ว่าเหรอ
ก็ว่าอยู่แล้ว แม่ว่าอยู่แล้ว นาฬิกาหายนาฬิกาหาย
อืม
ผมว่ามีอีกเรือนแพงกว่าก็หายนะ ผมจำได้เลยโอเมก้า
อืม
คุณพ่อผมให้มา อันนี้อยู่มศสี่มศห้าแล้ว ไอเนี้ย
หายหายอีก
โอ้อันเนี้ยอันนี้อันนี้ของของเจ็บใจ
อืม
เนี่ย เนี่ยก็คือมามศสาม
มาสามอ่ะ
มศสามเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกวัยที่แตกพานเลย
อืม
ถูกป่ะกำลังกำลังกิจกรรมเยอะกิจกรรมเยอะกิจกรรมมาแรก
สาวๆเยอะด้วย
สาวเยอะ
พี่บี้เนี่ยได้ข่าวว่าไม่ใช่ย่อย
สาวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคโอเคโอเค
แต่อย่างอย่างที่บอกกิจกรรมอันหนึ่งที่ที่ คืออย่างนี้มมศสามเนี่ยเป็นเหตุที่เอ่อตอนเราเข้ามมมศหนึ่ง
อืม
สอง สามมศหนึ่งมศสองมศสามเนี่ย ประชาธิปไตยกำลัง เบ่งบาน
เอาช่วงอ่าอ่า
ถูกป่ะ จากสิบสี่ตุลาต่อต่อเนื่องมา
ใช่ใช่
ซึ่งตอนมศสามเราตอนที่เอ่อสิบสี่ตุลาเนี่ยเราเพิ่งอยู่มอยู่ปเจ็ด
เพราะเออหกเจ็ดใช่
อยู่ปเจ็ด พอมามศหนึ่งเนี่ย สวนกุหลาบก็ดัง เพราะว่าเพราะว่า
รุ่นพี่เราแต่ละคน
โอ้โห
<laughs>
เนื้อเนื้อเน้นเน้นเน้นทั้งนั้น
เนื้อ เนื้อเนื้อ
นะ เราก็อยากจะก็ก็ได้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 ความรู้
อืม
ได้ความรู้สึกอยากอยากอยากเราอยากทำอย่างเขาไง สิ่งที่เขาที่ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
อืม
มีมี มีความคิด แสดงออกได้โดยไม่ต้องกลัวใคร นี่ สิ่งที่เราสิ่งสิ่งที่เราที่เราเราได้จากพวกเขานะ เราก็มากินมีกิจกรรมเยอะนะครับเอ่อ ก็เข้าใจว่าเกิดเกิดเอ่อ หกตุลา
อืม
นะเกิดเหตุเกิดเหตุ ผมจำได้แล้วผม วันที่หกตุลา หรือเก้าตุลาเนี่ยผมตัวผมเองผมอาจจะจำได้ว่าวันวันที่เก้าแต่โอเควัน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  วันที่หกก็ก็โอเคเพียงเพียงเพียงแต่ว่า วันนั้นเนี่ยผม ไปนอนค้างกับเพื่อนสวนกุหลาบ ชมรมฟันดาบนี่แหละ ที่เกาะสีชัง
อืม
ถูกไหม มันก็ไปมันก็ต้องไปลงเรือที่ศรีราชา
อืม
แล้วขึ้นเรือไปที่เกาะสีชัง นี่ ก็เฮฮาดีก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร น้ำใสไหลเย็น ถูกป่ะ แต่พอเกิดเหตุเนี่ยคุณพ่อผมก็โทรมา เออพอดีน้องชายคุณพ่อผมเนี่ยอาผมเขามีบ้านอยู่ที่ศรีราชา ซึ่งผมต้องไปหาอยู่แล้ว ทีนี้ทีนี้ ผมไม่ได้ไป ผม
เราตรงไปเกาะเลย
ไปเกาะเลยนะ ผมก็ ขากลับ เนี่ย วันที่สองผมอาจจะอยู่อยู่บนเกาะ เออโทษทีวันที่หกผมคนอยู่ยังอยู่บนเกาะ
อืม
นะผมก็จะวันที่แปดวันที่เก้าผมคงกลับมาที่ศรีที่ศรีราชาแล้ว ผมก็ไปแวะไปเยี่ยมอาผมไง คุณพ่อเอ่ออุณาผมก็บอกว่าบี้เป็นไง ศรีราชาศรีราชาเป็นไงบ้างบอกดีครับแล้วศรีชังล่ะเป็นไง
อืม
เอ้า เนี่ยก็จะมาเรียนจะจะจะมาบอกอาอาผมนะบอกก็จะบอกอาปานว่าเนี่ยไปไปศรีชังมา อาผมก็ถามว่านอนในเต็นท์เนี่ยเป็นยังไง ผมบอกเอ้า อาปานรู้ได้ไงว่าบีนอนในเต็นท์
อืม
ก็ ก็มีคนเขาบอกกันแล้วกัน ผมว่าอ๋อเลยครับอย่างเงี้ยเนี่ยนอนกี่โมงคุยกันดึกสิ
อืม อืม
ไอ้วันที่หกที่นอนบนบน เกาะสีชังเนี่ย มันก็แปลกเพราะว่าขณะที่นอน ดึกๆแล้ว เหมือนมีคนมาเรียกอ่ะ มาเรียก
เรียกชื่อเรา
เออเรียกเรียกเรียกบี้นะเขาเรียกว่าเออบี้เป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ย
ผมได้ยินอยู่อย่างเงี้ย
แต่ไม่คิดอะไร
อ้าวเรา เราไม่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 สนใจอยู่แล้ว จนกลับมาถึงเกาะสีเกาะสีชังเนี่ยที่ ที่
ที่เสือชา
ถึงถึงศรีศรีศรีราชาแล้ว อุณาผมก็บอกว่าเนี่ย อาจะบอกว่าอาส่งกุมารทองกุมารทองเปล่าไม่รู้นะจะส่งคนไปตาม เป็นวิญญาณน่ะ
เฮ้ย
เขาบอกเอาอาผมเขาบอกอย่างนี้ ซึ่งจริงๆทางแล้วอาผมก็เขาเป็นคาทอลิกไง
อืม
บอกบอกอาปานนี่มันซูเปอร์ติซังนะซูเปอร์ติซังเป็นภาษาละตินก็คือว่าออกนอกกฎหมายออกออกนอกกฎของ คล้ายๆว่าทำผิดกฎศาสนาอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> นั่นแหละคือคือคนคือคนไทยก็ประมาณนี้แหละก็ออก ออกออกออกจากกฎบ้างนะฮะ อาโหเนี่ยอาทำอย่างนี้แหละผมก็เพิ่งรู้อ๋อ เป็นเรื่องจริงเว้ย ซึ่งเขาก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ ว่าเราทำไงกัน
อืม
แล้วเรื่องมันก็มาเจอกันประสานงานพอดี เออ คนที่จะรู้ก็คือผมกับอาผมว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรกันมานะ ก็ก็แต่กลับมามันก็ก็มีไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็ยังเด็กมั้ง แล้วก็ตอนนั้นเขาเขาบอกว่าปัญหาก็คือว่ามันก็มีการ จับนักศึกษาเยอะใช่ป่ะ
อืม
ก็อันนี้อันนี้อันนี้ก็ผ่านไปแต่ว่าพอถึงมศสี่เนี่ยผมจำได้ว่า
อ่า
เออพอมศสามเนี่ยผมก็ก็ เข้าใจว่าตอนนั้นตอนนั้น อาจารย์วีระ
กาญจนรังสิตา
อาจารย์วีระนี่แหละ อาจารย์เขาบอกในกิจมาหาครูหน่อย บอกอาจารย์มีธุระอะไรครับ ให้ผมรับใช้อะไรอาจารย์ให้ผมรับใช้อะไร บอกเออเนี่ย คือเดี๋ยวเราโรงเรียนเราเนี่ยนะจะกิจจัดกิจกรรมแปลอักษรหน้าพระที่นั่ง
อืม วันลูกวันลูกเสือมั้ง
วันลูกเสือหนึ่งหนึ่งกรกฎาคม
วันวันลูกเสือป่ะ อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรกฎาคม
แล้วเสด็จใช่ใช่เสด็จ
ผมก็เอ๊ะ เอาแล้วอาจารย์ให้ผมรับใช้อะไรฮะ นี่อยากได้เสื้อ
กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมครับ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ